ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าตู้ ATM ตู้นะครับ ผมจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตู้นี้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน SCB ได้นะครับผม SCB Easy ของคุณพร้อมใช้งานแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์กับแอปพลิเคชัน SCB Easy สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์กับแอปพลิเคชัน SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ บนมือถือนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะครับผมซึ่งผมจะรีวิวตั้งแต่ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับผมไปจนถึงเปิดใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็ให้เข้าไปที่ App Store Play Store ภายในมือถือของท่านนะครับผมเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SCB Easy ก่อนนะครับผมเข้าไปที่ App Store นะครับ เข้าไปที่ค้นหานะครับผมพิมพ์คำว่า SCB Easy นะครับผม แบบนี้นะครับ กดค้นหานะครับ เจอแล้วนะครับโลโก้สีม่วงแบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ทำการกดรับนะครับผมเพื่อทำการติดตั้งแอปนะครับโอเคครับเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเปิดขึ้นมาปึ๊บนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าเพื่อตรวจสอบและยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน ที่ใช้ในการขอใช้บริการ SCB Easy Application กรุณากดยินยอม ให้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของท่าน เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวให้แก่ธนาคาร หากท่านไม่ความยินยอม ท่านจะไม่สามารถขอใช้บริการนี้ได้นะครับผมเราก็ต้องกดยินยอมนะครับปึ๊บ โอเคครับผมแล้วก็ระบบก็จะแจ้งว่ายินดีต้อนรับสู่ชีวิต Easy ชีวิตดิจิตอลนะครับผมกดสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับผมเสร็จแล้วก็มากดปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าคุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่นะครับผมสำหรับผมนะครับผมไม่มีบัญชีธนาคาร SCB เลยนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นไม่ใช่นะครับปึ๊บเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็มากดที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมคำว่าเปิดบัญชีนะครับปึ๊บนะครับผม ต่อมานะครับผมก็ให้กรอกนะครับชื่ออีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มากดปุ่มเริ่มใช้งานนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมระบบจะให้เลือกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผมก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับผมจะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านทางตู้ ATM ของ SCB Easy ID นะครับผมและอีกแบบหนึ่งนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นการยืนยันตัวตนด้วยบริการ NDID นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็นวิธีการยืนยันตัวตนผ่าน SCB Easy ID นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำให้ดูที่ตู้ ATM ด้วยนะครับผม กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองติดตั้งแอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับผมก็คือว่าไม่สามารถที่จะติดตั้งก่อนได้นะเราจะต้องไปทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับผมจึงจะดำเนินการต่อได้นะครับผม ดังนั้นนะครับผมให้กดกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับทาง call center ของธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปก็คือว่า หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับผมเราจะยังเปิดบัญชีไม่ได้นะครับเราจะต้องไปทำการยืนยันที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนะครับผมจึงจะมีเมนูเปิดบัญชีขึ้นมานะครับผม ดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์แล้วนะครับผมสังเกตตู้นะครับผมจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับตู้นี้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน scb ได้นะครับผม แล้วก็ไปที่หน้าตู้นะครับ เมื่ออยู่ที่หน้าตู้นะครับผมก็ไปกดคำว่า ยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีนะครับ ปึ๊บนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่บัตรประชาชนไปที่ช่องนี้นะครับผม แล้วก็เสียบบัตรประชาชนลงไปเลยชวบเข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วก็มากด ยินยอมนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเครับบัตรคืนนะครับผม แล้วก็กดทำรายการต่อนะครับ โอเค ระบบเขาก็จะแจ้งว่ากรุณาระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อขอใช้บริการนะครับผมเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดถูกต้องนะครับ โอเคกดยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ โอเค กรุณาระบุรหัสพิน6หลักเพื่อทำรายการต่อในบริการ SCB Application นะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็ต้องมาระบุเลขพิน6หลักก่อนนะครับผม เราก็ใส่ไปนะครับ โอเคนะครับ เลขพิน6หลักนี้จะไปใช้ในแอปนะครับผมจะต้องใส่ให้ถูกนะครับ เสร็จแล้วก็ระบุพิน6หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ฟ้าเข้าไป ท่านได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมกรุณาทำรายการต่อในแอปพลิเคชัน SCB Easy ภายใน3วันเพื่อเปิดบัญชีนะครับ กดตกลงนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดำเนินการกันต่อในแอปพลิเคชันนะครับผมให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปหารูปกลมๆตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของการเปิดบัญชีธนาคารนะครับผม กดเข้าไปนะครับผม เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้มากดคำว่ายืนยันตัวตนผ่าน SCB Easy ID นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับผม แล้วก็กดยินยอมนะครับ กดถัดไปนะครับ โอเค เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้เรากดปุ่มยืนยันตัวตนแล้วดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วก็กดอนุญาตนะครับ ก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็ให้มากรอกหมายเลขบัตรประจำตัว 13 หลักที่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้เราใส่รหัสพิน 6 หลักที่เราได้ตั้งไว้สำหรับยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM นะครับผมเราก็เอาพิน 6 หลักนะครับผมที่เราไปตั้งไว้ที่ตู้ ATM เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็มากรอกในนี้นะครับ ต่อมานะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าสมัครใช้งานด้วยการสแกนใบหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพิสูจน์ตัวตนผู้ใช้บริการนะครับผมต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการสแกนใบหน้ากันนะครับ ก็มากดถัดไปนะครับ กดตกลงนะครับ โอเค ตอนนี้ กรุณาถอดหมวกถอดแว่นนะครับผมแล้วก็เลื่อนใบหน้าของเราให้ไปอยู่ในกรอบวงกลมตรงนี้นะครับผมเมื่อใบหน้าของเราไปอยู่ในวงกลมนี้นะครับผมเราก็มากดตรงเริ่มต้นนะครับ สำหรับขั้นตอนการสแกนใบหน้านะครับผมก็อาจจะใช้เวลาบ้างนะครับผมก็ต้องมีการขยับใบหน้านะครับผมพยักหน้านะครับแล้วก็กระพริบตาบ้างนะครับผมก็ลองทำนะครับผมจนกว่าจะผ่านนะครับเมื่อสแกนใบหน้าผ่านแล้วนะครับผมต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับผมให้ข้อมูล FATCA นะครับตามกฎหมายที่ออกโดยประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมกรุณาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ FATCA ก่อนเปิดบัญชีนะครับผมกดถัดไปนะครับ โอเคนะครับเราก็ต้องมาตอบคำถามนะครับผมเกี่ยวกับ FATCA นะครับผม มาตอบเสร็จแล้วก็กดยืนยันคำตอบนะครับ กดตกลงนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็มาเลือกบัญชีนะครับบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดออนไลน์นะครับผมเราก็มากดเลือกปั๊บเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับการเปิดบัญชีออนไลน์ของ SCB กันก่อนนะครับผมบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดนะครับผมหรือว่าแบบออนไลน์นั่นเองนะครับเข้าสู่ยุคดิจิตอลอีกขั้นนะครับผมโดยพกความสะดวกแทนการพกสมุดคู่ฝากนะครับผมจุดเด่นนะครับก็คือสามารถใช้บริการฝากเงินถอนเงินหรือโอนเงินได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับสามารถทำธุรกรรมผ่าน Mobile Banking แอป SCB Easy และ Internet Banking SCB EasyNet ได้นะครับแล้วก็ข้อควรรู้นะครับผมค่ารักษาบัญชี 50 บาทต่อเดือนนะครับหากบัญชีไม่เคลื่อนไหวติดต่อกัน 12 เดือนและยอดเงินน้อยกว่า 2,000 บาทนะครับผมปิดบัญชีภายใน 30 วันนับจากวันที่เปิดค่าธรรมเนียม 50 บาทต่อบัญชีนะครับเปิดบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือ SCB Easy Net ได้ 1 บัญชีต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มากดปุ่มทำรายการต่อนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นเงื่อนไขการเปิดบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดนะครับผมก็ลองดูนะครับผมในนี้ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับผมสำหรับการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมว่าคำนำหน้านะครับชื่อนามสกุลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องแล้วนะครับผมก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลสำหรับการติดต่อนะครับผมตรงนี้ก็จะมีอีเมลนะครับผมเบอร์มือถือนะครับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะครับผมก็ให้เรากรอกข้อมูลลงไปให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นข้อมูลด้านอาชีพนะครับผมก็กรอกข้อมูลด้านอาชีพของเราลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมระบบก็จะให้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเราที่ได้กรอกลงไปนะครับผมว่าถูกต้องแล้วหรือยังนะครับผมถ้าถูกต้องแล้วนะครับเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็มากดยืนยันด้านล่างนะครับ โอเคระบบก็ได้ส่งเลข OTP มานะครับผมทางเบอร์มือถือนะครับ โอเคกรอกเลข OTP เรียบร้อยนะครับผม ระบบก็แจ้งนะครับผมว่าคุณได้ทำการเปิดบัญชี scb เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็จะมีเลขที่บัญชีธนาคารของเราขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มีสาขาบัญชีธนาคารด้วยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมทำการสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน SCB Easy กันต่อนะครับผมก็กดปุ่มถัดไปนะครับ โอเคก็มากดยอมรับนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่เรารับ OTP ทาง SMS นะครับผมกดตึกนะครับผม แล้วก็กดถัดไปนะครับ โอเคระบบก็ส่งเลข OTP มาอีกทีนึงนะครับผม ก็ OTP เรียบร้อยนะครับผมต่อมานะครับผมระบบจะให้ตั้งรหัส PIN 6 หลักเพื่อใช้งาน SCB Easy นะครับผม กดถัดไป ยืนยันรหัส PIN 6 หลักอีกครั้งนะครับ โอเค SCB Easy ของคุณพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม กดถัดไป กดแจ้งเตือนฉันนะครับกดอนุญาตนะครับ โอเคเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน SCB Easy ได้สะดวกด้วยระบบ Touch ID หรือ Face ID นะครับผมก็กดตกลงนะครับกดตกลงนะครับผม โอเค เปิดบัญชีของคุณนะครับผมจัดการทุกบัญชีของคุณได้สะดวกขึ้นเพียงเลือกบัญชีที่ต้องการแสดงและใช้ผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับผมกดถัดไปปั๊บนะครับผม โอเคตรงนี้ก็จะมีข้อจำกัดและก็เงื่อนไขนะครับผมเสร็จแล้วก็กดยอมรับนะครับ โอเคต่อมานะครับผมเราก็มาเลือกบัญชีที่เราต้องการแสดงในแอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับผม ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับที่ได้เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เองนะครับผมกดถัดไป โอเคกดยืนยัน นี้ระบบก็ได้เพิ่มบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาเราก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ระบบเขาก็จะแนะนำพวกเมนูฟังก์ชันต่างๆของแอปนะครับผม เราก็เลื่อนดูได้นะครับผม ถ้าดูเสร็จแล้วเราก็กดกากบาทออกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์กับแอปพลิเคชัน SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมเมื่อเราเปิดเสร็จแล้วนะครับผมพอเรากดเข้าไปที่คำว่าธุรกรรมของฉันนะครับผม เราก็จะเจอกับเมนูเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับผมเราก็สามารถที่จะ เลือกใช้บริการได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเมนูฟังก์ชันต่างๆ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมหลังจากที่เรายืนยันตัวตนนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน scb เรียบร้อยถูกต้องนะครับก็จะเข้ามาเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับแชร์คลิปดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนได้ดูด้วยสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกด
และนะครับผม
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผมส่วนท่านใดที่มีคำถามนะครับก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ